สวัสดีค่ะ ไหมสูงค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ ส่วนในคลิปนี้นุชจะมาเล่าเรื่องของ ความสะอาดแล้วก็เรื่องของการกำจัด ยาเสพติดนั่นเองนะคะสำหรับเมืองแสนหวีค่ะ ก็คือเมื่อเดือนที่แล้วหรือว่าสองเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็คือแนวแถวในหมู่บ้านก็จะประชุมกันนะคะ ก็คือประชุมหมู่บ้านบอกว่าคนไหนที่ขายยาเสพติดนะคะค้ายาเสพติดหรือว่า แบบว่า กำลังใช้ยาเสพติดอยู่นะคะ ก็คือให้หยุดนะคะ เพราะว่าเขา บอกมาว่าถ้าอีกแบบ อีกแบบไม่กี่เดือนนะคะ เขาจะจับแบบจริงๆจังๆนะคะ บอกแบบนี้นะคะอ่าบางคนก็จะคิดว่าคงไม่เป็นอะไรนะคะสำหรับทหารสามพี่น้องทหารโกก้างนั่นเองนะคะ ก็จับเป็นที่เรียบร้อยนะคะจับตั้งแต่เดือนสิบนะคะ แต่ว่าเดือนสิบนี่เริ่มตั้งแต่วันไหนนุชจำไม่ได้นะคะ เขาจะจับคนที่ ใช้ยาเสพติด คนที่ขายยาเสพติดนะคะ ก็คือจับไปเยอะเลยนะคะ ก็คือเยอะมาก แล้ว เขาจับเพราะว่า ถ้าหากว่าเราขายยาเสพติดนะคะขายยาเสพติดก็คือว่าจะมี แต่บางคนเขาก็จะไปประกันตัวออกมานะคะ ก็คือประกันตัวต้องประกันอยู่ที่เงินที่ สองร้อยจัด สองร้อยแสนจัดนะคะ ก็คือประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าที่เป็นเงินไทยก็หนึ่งร้อยก็ แปดหมื่น แสนหกค่ะ ประมาณแสนหกนะคะ ต้องไปประกันมาแล้วก็ถ้าประกันมาแล้ว ครอบครัวได้ไปเซ็นเซ็นรับประกันมาแล้ว ถ้ามาทำอีกนะคะ ก็คือทรัพย์สินทุกอย่าง เขาจะยึดหมด อย่างสมมตินะคะ สมมติว่าเออเราขายยาเสพติดเอยจับไปแล้วรอบนึงแล้วก็ออกมาแล้วก็มาทำอีกก็คือว่าบ้านทุกอย่างที่มีทรัพย์สินของเราเขาจะยึดหมด อันนี้ก็คือข้อหนึ่งนะคะ ก็คือสำหรับคนที่เสพยาเสพติดก็จะจับไปนะคะ ก็คือจะจับไปบางคนก็ ไปติดอยู่นะคะ ก็คือน่าจะ ไป บำบัดนะคะ ก็คือบำบัดเรื่องของยาเสพติด อันนี้ก็อันนี้เราไม่รู้นะคะ เพราะว่า เขาจะไปแล้วเขาจะไปทำอะไรแล้วก็ยังไม่รู้นะคะ ก็คือเมื่อเดือนในเมื่อเดือนที่แล้วกับเดือนนี้นะคะ น่าจะจับไปแล้ว ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่านะคะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคน ทั้งคนค้ายาเสพติด ทั้งคนใช้ยาเสพติดนะคะ ก็จะไปเรื่อยๆนะคะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ นุชขายของที่โฮตานะคะ ขายไม่ดี แล้วก็หน้าอาฟ้าฝนก็ครึ้มๆนิดนึงนะคะ แล้วนุชนุชก็แบบว่าโอ้ยวันนี้ทำยังไงดีนะคะ แล้วน้องอีกคนนึงบอกว่าลองไปขายที่วัดสิ นุชก็ไปที่วัดพอไปปุ๊บ แถวสะพานนะคะเป็นทหารหมดเลย เขาก็แบบจะเขาจะเขาจะตรวจทุกคนนะคะแต่ว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่านุชขายของเขาก็ให้ผ่านไปผ่านไปอย่างเดียวนะคะส่วนแฟนนุชนะคะก็คือวันนั้นพอดีเลยนะคะนุชซักผ้าให้เขาเสร็จแล้วก็เขาก็จะเอาไปล้างไปทำความสะอาดต่อไปล้างต่อไปซักต่อที่ น้ำหองคูเว้งนะคะเดี๋ยวนุชจะค่อยลงคลิปให้ดูนะคะว่าน้ำหอมคูเว้งเป็นยังไงนะคะนุชมีวิดีโอด้วยแล้วก็มีมีมีรูปภาพด้วยนะคะก็จะไปตรงนั้นนะคะ แฟนนุชวันนั้นนุชไปถอนเงินมาก็แฟนนุชจะเอามาให้นุชนิดนึงเพราะว่านุชต้องให้กับคนที่มารับเงินนะคะคนที่โอนเงินมานุชก็ต้องเอาเงินให้แล้วทีนี้เขาก็ใส่เข้าไปในมอเตอร์ไซค์นะคะก็คือจะเป็นเบาะเบาะมอเตอร์ไซค์พอไปปุ๊บเขาให้เปิดทุกคนไงคะเขาตรวจทุกคน ไม่ไม่ไม่เกี่ยวว่าแฟนนุชแฟนนุชเขารู้จักอยู่ไม่เกี่ยวนะคะก็คือตรวจทุกคน พอตรวจปุ๊บนะคะแฟนนุชมาเล่าให้นุชฟังฉันก็ไม่คิดอะไรเลย ในเบาะรถฉันมีเงินนะคะเขาก็บอกว่า พอเปิดเบาะรถปุ๊บนะคะเขาจับเอาเงินแล้วก็มา มาไว้ข้างหลังนะคะทุกคนก็คงอยากโคล้อเขาอยู่นะคะเพราะว่าเขาทำอะไร เขาบอกว่าสำคัญก็คือเงินของฉันค่ะเอาเงินแล้วก็มาไว้ข้างหลังค่ะเขาก็คุยกับนุชแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจับ วันนั้นก็จับเลยนะคะที่สะพานก็ที่สะพานก็จับ เขาเฝ้าอยู่นะคะแล้วก็ไปในหมู่บ้านเขาก็เฝ้าพอนุชไป แต่งแยกปุ๊บนุชไปขายคู่เว้งต่อนะคะก็คือว่านุชอะคือไปทุกที่นะคะที่แบบว่าจะขายได้นุชไปคู่เว้งปุ๊บเขาก็กลับมานะคะ พอกลับมานุชกลับมาจากบ้านไปคู่เว้งมาบ้านมาเจอบนสะพานอีกรอบนึงเขาก็ยัง อืมเอาหมดเลยนะคะฝั่งโน้นฝั่งนี้หลายๆคนเลยค่ะที่รู้จักก็คือว่าโดนจับกันนะคะ ประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของยาเสพติดที่เมืองแสนหวีนะคะทั้งคนค้าคนขายนะคะก็จะมีคนหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่า เขาขายยาเสพติดนะคะแต่ว่าเขาเพิ่งแต่งงานกันได้สี่เดือนแล้ว แฟนของเขาท้องนะคะ แฟนของเขาท้องได้สองเดือนนะคะ แฟนเขาก็บอกว่าผู้หญิงนะคะก็บอกแฟนผู้ชายบอกว่า ฉันบอกแล้ว ว่าไม่ต้องทำนะคะก็คือเอาใจเขามาใส่ใจเราเสียใจขนาดไหนเพราะว่าเพิ่งแต่งงานได้สี่เดือนแล้วก็ท้องได้สองเดือนแล้วก็แฟนก็โดนจับไปนะคะ อืมประมาณนี้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของยาเสพติดนะคะอีกอันนึงก็คือจะเป็นเรื่องของการเก็บขยะค่ะการเก็บขยะแถวตอนนี้นะคะเราไม่ต้องไปทิ้งขยะไกลเราไม่ต้องเผาขยะอะไรประมาณนี้แล้วนะคะเพราะว่าเขาจะเก็บอยู่ที่เดือนละ ห้าพัน จัดนะคะ ห้าพัน จานก็ตกอยู่แค่สี่สิบบาทณเงินณตอนนี้ตกอยู่สี่สิบบาทนะคะต่อหนึ่งเดือนนะคะ เขาจะมาเก็บอยู่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ เวลาเขามาเก็บเขาก็จะเอารถมาเหมือนกับเก็บที่ไทยนั่นแหละค่ะ เขาก็จะมาแล้วเราก็แบบว่าเก็บใส่ถุงแล้วก็เอาไปไว้หน้าบ้าน บางครั้งก็คือยังไม่ได้เก็บก็คือให้เขารอแป๊บนึงแล้วก็เอาไปเอาไปทิ้งประมาณนี้นะคะ ก็คือเดือนหนึ่งก็ ห้า ห้าพันจัดนะคะ ก็คือทุกบ้านแต่ว่าที่เก็บอยู่ก็คือว่าจากฝั่งที่ ฝั่งที่หมู่บ้านของนุชนะคะ ก็คือแถวไปจนถึงเกือบเกือบชายแดนค่ะ เกือบเกือบชายแดน ลาเซียวแสนวีนะคะ ก็คือเกือบแถวแถวนั้นด้วยนะคะ ก็คือถ้าห่างถนนใหญ่ออกไปเขาก็จะไม่เก็บนะคะ ไม่เก็บค่าค่าค่าขยะแล้วก็ไม่เก็บ เอ่อก็ขยะเขาก็ต้องจัดการเองนะคะ ส่วนในหมู่บ้านก็ไม่ได้จัดการนะคะ เวลาเรามีขยะปุ๊บเราก็เอาเก็บกองไว้หน้าบ้าน เขาก็จะมาเก็บไปนะคะ เดือนละ ห้าพัน จานค่ะ ส่วนในเมืองก็เก็บแบบนี้เหมือนกันนะคะ ส่วนขยะตอนนี้ก็ มีไหมก็มีนะคะ เขาก็น่าจะแบบว่าพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ เราก็ไม่รู้เราก็เป็นแค่ประชาชนค่ะ เป็นประชาชนเราก็อยู่ไปทำมาหากินไปเกือบทุกๆวันเท่านั้นเองนะคะ ก็คือเรื่องบางเรื่องก็ ทำ แบบว่า ไม่รับรู้จะดีกว่านะคะ ก็คืออยู่แบบอยู่แบบโอเค อยู่แบบสบายๆของเราทำมาหากินทำมาหากินของเราประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ทำงานสุจริตนะคะ แล้วก็ ส่วนเรื่องก่อนการถ่ายคลิปหรือว่าอัดคลิปนะคะ เราก็ไม่ได้แบบว่าไปบอกฝั่งนู้นดีฝั่งนี้ไม่ดี เราก็ไม่บอกแค่นั้นนะคะ ก็คือเราอยู่แบบว่าเออพูดคุยสถานการณ์ตามที่ เรา สัมผัสได้เท่านั้นเองนะคะก็ณตอนนี้ก็ไปไปมาๆได้นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งตอนแรกก็จะเล่าแค่สองเรื่องนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของรถนะคะ รถทุกอย่างนะคะสำหรับทาที่แถวที่ทหารทหารสามพี่น้องปกครองอยู่นะคะ ใช้รถอะไรวิ่งก็ได้ รถทะเบียน พม่าก็คือทะเบียนแบบว่าแถวชั้นสเต็กหรือว่าแบบ ที่ในประเทศพม่าใช้กันนะคะ ทะเบียนส่วนรถที่บ้านก็เป็นทะเบียนของพม่านะคะ ทะเบียนพม่าใช้ได้ ทะเบียนแถวโกกังใช้ได้ ทะเบียนเมืองว่าใช้ได้ แล้วก็ทะเบียนจีนนะคะ ทะเบียนจีนจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ เออใช่เขาจะเรียกว่าสีฟ้าหรือสีน้ำเงินนะคะ ใช้ได้ มาถึงแสนวิ เวลานุชขายของนุชจะเห็นไงคะ เวลาแบบขายของก็คือว่าเขาก็แถวบ้านแถว หมู่บ้านโฮตากล้องหอจะเสียหายหนักอ่าแถวบ้านนุชก็คืออยู่ไปข้างในก็ไม่ได้อ่าเข้ามาข้างในอีกนิดนึงก็คือยังโอเคนะคะ แถวแถวแถวถนนใหญ่ก็จะแบบว่าจะมีบ้านที่เสียหายไปทั้งหลังบ้านที่เสียหายไปบ้าง อะไรประมาณนี้นะคะเขาจะชอบมาถ่ายคลิป ถ่ายรูปถ่ายคลิปนะคะ ดูเลย รถแบบอืมรถแบบดีเลยรถดีๆทะเบียนบ้านทะเบียนรถขออภัยนะคะทะเบียนรถจะเป็นทะเบียนรถจีนเลยนะคะ ถ่ายไปแบบนี้ ก็ เสียอยู่อย่างเดียวนะคะนุชพูดภาษาจีนไม่ได้ คือต้องต้องมีการเรียนรู้ภาษาจีนอยู่นะคะเพราะว่าเราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้ภาษาจีนอ่ะ อืม มันด้อยที่ว่าเราไม่รู้ภาษาจีนนี่แหละค่ะไม่รู้หรือว่าพูดพูดจีนไม่ได้ภาษาไม่ได้อืมณตอนนี้ก็คือว่า ภาษาจีนก็ใช้นะคะเงินหยวน ตอนนี้ยังดีนะคะเงินหยวนไม่ค่อยได้ใช้กันเพราะเมื่อก่อนนี้ก็คือเวลามาก็เงินหยวนก็เอามาขายไอ้เงินหยวนก็มาซื้อมาใช้จ่ายนะคะ อ่า คือเรื่องทะเบียนรถนะคะเราไปไหนได้ไปไหนก็ได้ อ่าเวลาเราแบบว่าไป ไปขอใบอนุญาตเพื่อที่จะไปทางโน้นทางนี้หรือว่าเราจะไปค้าขายแถวโน้นแถวนี้นะคะเราไปขอใบอนุญาต เราก็สามารถไปได้ คือนุชก็เห็นทุกวันนะคะทะเบียนทะเบียนเมืองว่าอ่าทะเบียนรถว่าทะเบียนรถโกก้างทะเบียนจีนทะเบียนพม่า วิ่งได้ตลอดนะคะ ก็คือเป็นเมืองที่แบบ สามารถ สามารถออกมาเที่ยวได้แต่ไม่รู้ว่าเออรถทะเบียนบ้านจริงเอ่อมายังไงไม่หรือว่าเขาจะอยู่แถวเมืองเล่าวไก่อยู่แล้วนะคะอันนี้ก็เราไม่รู้นะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือสามารถมาได้นะคะ มาแถวนี้ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเล่าสองสามเรื่องที่นุชมาเล่าให้กับทุกคนนะคะขอบคุณอีกอย่างนึงก็คือต้องขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอมเมนต์นุชเข้ามานะคะนุชก็จะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เป็นห่วงนุชนะคะ อืมตอนนี้ก็ยังสบายดีอยู่นะคะก็ทำ ถ้าทหารพม่าไม่ได้มาทิ้งระเบิดอีกก็ยังพอโอเคพออยู่ได้ทุกคนพออยู่ได้นะคะก็พอทำงานทำมาหากินได้อยู่นะคะ อันนี้ก็ เป็น เรื่องของการเล่าเรื่องและก็การขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็ ให้กำลังใจนุชมาตลอดนะคะก็คือขอบคุณค่ะแล้วก็เป็นห่วงเป็นความเป็นห่วง เอฟ ซี ของนุชนะคะก็คือเป็นห่วงนุชก็คือแบบว่าเป็นยังไงบ้างหายไปหลายเดือนเลยเพราะว่าไม่มีสัญญาณเน็ตนะคะ ไม่มีสัญญาณเน็ตนุชก็เลยไม่ได้มาอัพชีวิตแล้วก็ไม่ได้มาอัพสถานการณ์ให้กับทุกคนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ